สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ อ่าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ <laughs> วันนี้นะครับ อ่าพ่อควานนะครับก็ได้ อ่าเพิ่งมานะครับจากรับ อาหารนะครับ ให้แม่หญิงกับอ่าน้องปันฝันนะครับ ผมที่โครงการนะครับ อ่าวันนี้มีอ้อยนะครับ ได้อ้อยมานะครับ <laughs> ก็เลยจะอ่าถ่ายคลิปช้าหน่อยนะครับ เมื่อตอนเช้าก็ อ่ายังทำความสะอาดเสร็จนะครับ แล้วก็เอาคุณป้าส้มโอนะครับ ไปที่น้ำมูลนะครับ ที่น้ำมูลนะครับ อันนี้ก็เพิ่ง <coughs> เอาอาหารลงนะครับ เพิ่งเอา อ่าต้นอ้อยลงนะครับ แล้วก็ อ่ามาถ่ายคลิปนะครับ ให้แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ผมได้เห็นเนาะนะครับ อ่าถ่ายคลิปเสร็จนะครับพ่อควานว่าอ่าจะไปดูนะครับ คุณป้าส้มโอหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้คุณป้าเล่นน้ำหน่อยนะครับ เอาอันนี้ไปน้ำมูลนะครับ ให้เล่นสปาโคลนหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ เมื่อกี้ก็อาบน้ำให้กับอ่าแม่หญิงกับอ่าน้องปันฝันแล้วนะครับเนาะ ปานอ่าก็อาหารแล้วนะครับ แม่หญิงของเรานะครับ นี่นะครับปานเอ้ยปาน <coughs> ปาน ทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะเนาะ ปานเอ้ยปาน น่า ปาน มาเร็วมาเร็ว เอาอะไร หืม เอาอะไรคะ <coughs> เอาอะไรคะ เอาอ้อยหรือมันแก้วคะ เอามันแก้วหรือกล้วยคะ เดี๋ยวก็จะเอากล้วยให้น้องก่อนนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ <laughs> ก็จะเอากล้วยให้น้องก่อนสักแป๊บหนึ่ง นี่ครับ กล้วยครับกล้วยกล้วยให้ปานฝันนะครับอ่ะปานฝันมา กล้วยครับ อาปากก่อน อืมกินแบบอร่อยเลยครับ อ่า อ่ะบ้าบ้า บ้าบ้าบ้า บ้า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  บ้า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  ต่อไปก็จะเป็นมันแก้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวให้อ่าน้องปานฝันนะครับเมื่อกี้ อ่าน้องกินกล้วยไปแล้วลูกหนึ่งนะครับก็จะ อ่า ต่อไปก็จะให้มันแก้วนะครับผมจะไม่ให้กล้วยเยอะนะครับผมนะครับ มันแก้วนะครับก็จะเป็นชิ้นเล็กๆครับผมเป็นชิ้นเล็กๆให้กับน้อง เวลาเคี่ยวง่ายนะครับตอนนี้ฟันยังเกิดไม่ไม่เต็มนะครับ <coughs> รออีกสักเดือนหนึ่งนะครับฟันก็จะเต็มนะครับผมประมาณหกเดือนนะครับ อ่าเป็นชิ้นเล็กๆครับขนาดนี้ครับผม อ่า อ่า ชิ้นเล็กๆ อ่า อืม <coughs> ให้กินครึ่งครึ่งลูกนะครับ มันแก้วนะครับกล้วยลูกหนึ่งนะครับก็พอนะครับ เดี๋ยวค่อย อ่าตอนเย็นกินใหม่นะครับ กินเยอะไม่ได้นะครับ กลัวท้องของน้องไม่ไม่ค่อยดีนะครับ ให้กินนมเยอะๆดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ยังกินอาหารยังไม่เต็มที่นะครับ กินวันละอ่าหนึ่งลูกนะครับ อ่ามันแก้วนะครับ ตอนเช้าก็จะครึ่งลูกนะครับ <coughs> ก็หมดครึ่งลูกแล้วนะครับ ผมมันแก้วนะครับ ผมแล้วก็ อ่ากล้วยนะครับ ลูกหนึ่งนะครับ กินแค่นี้พอนะครับ <laughs> ตอนเช้าก็หมดไปสองลูกแล้วนะครับ ผมนะครับ แล้วก็มันแก้วอีกครึ่งลูกนะครับ ก็จะกินอ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็ค่อยกินใหม่นะครับ กินเยอะไม่ได้นะครับ <laughs> กินนมเยอะๆดีกว่าเนาะนะครับผม <laughs> ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับเผื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานฝันนะครับ ก็สวัสดีครับผม